พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ สอง โครินธ์ บทที่ห้า ข้อยี่สิบเอ็ด พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ แม้ในขณะที่พระองค์มารับสภาพเป็นมนุษย์ พระองค์ก็ไม่เคยทำบาปเลย แต่พระองค์ยอมให้คนบาปจับพระองค์ไปตรึงที่กางเขน และที่กางเขนนั้น พระองค์ได้แบกเอาความบาปของมนุษย์ไว้ที่พระองค์ พระองค์ทรงรับเอาโทษของความบาป คือความตายแทนมนุษย์ แต่ในวันที่สาม พระองค์ทรงฟื้นจากความตาย พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย มีชัยชนะเหนือความบาป และมีชัยชนะเหนือมารซาตานทั้งปวง ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ และต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอด คนเหล่านั้นก็จะได้รับความรอดจากการพิพากษา เพราะโทษของความบาป เราได้รับการชำระชีวิตให้กลายเป็นผู้ชอบธรรม อีกทั้งยังได้รับการยกฐานะให้เป็นบุตรของพระเจ้าด้วย การที่พระเยซูมาถูกตรึงตายบนกางเขน เพราะพระองค์รับความบาปของเราไปหมด เราจึงรอดจากการพิพากษาด้วยโทษของความบาป พี่น้องครับ พระเยซูเป็นความรัก ใครก็ตามที่วันนี้มีปัญหาในชีวิต พระเยซูคริสต์ช่วยคุณได้ พระเยซูคริสต์สัญญาว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์เลย พระเยซูคริสต์เป็นทางรอดสำหรับทุกปัญหาในชีวิตของผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ ใครมีปัญหาชีวิต ต้องการให้พระเยซูคริสต์ช่วย กรุณาเขียนสิ่งที่ท่านอยากให้พวกเราอธิษฐานเผื่อ ไว้ด้านล่างคลิปนี้ครับ และพวกเราทุกคนจะอธิษฐานเผื่อท่าน ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ กรุณากด subscribe กดกระดิ่ง และแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่ท่านรัก แชร์วิดีโอนี้ให้คนที่ท่านห่วงใย ขอพระเจ้า อวยพรทุกท่านครับ